กลางและสำนักธุรกิจรายย่อย กว่า สองร้อยสามสิบ แห่ง และสาขาเกือบ หนึ่งพัน แห่ง ผมในนามของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ขออนุญาตกล่าวรายงานในพิธีมอบทุนการศึกษากับสถาบันการศึกษาในเขตจังหวัดลำปางดังนี้ ธนาคารกรุงเทพได้รับได้รับได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ เซี่ยหมิง และเซินเจิ้น เครือข่ายสาขาในต่างประเทศของธนาคารครอบคลุม สิบสาม เขตเศรษฐกิจสำคัญทั่วโลก เอเชีย ลาว และพม่า ธนาคารกรุงเทพยังเป็นผู้นำเป็นเงิน หกหมื่นสองพัน บาท มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง รวม หนึ่งหมื่น บาท สอง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง สอง วิทยาลัยอาชีวะลำปาง สอง ทุน รวม เจ็ดพัน บาท ด้วยมูลค่าของทรัพย์สินรวมประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน เป็นผู้นำด้าน
ลำดับที่สอง นายชวินชาติ เหมืองเหมาะค่ะ
ต่อไปลำดับที่สองนะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางจำนวนสอง
ลำดับที่สองนะคะ นางสาวณัฐกมลกอง
ลำปางจำนวนสองทุน ทุนละ สามพันห้าร้อย บาทครับ
ลำดับที่หนึ่ง นายเฉลิมพร หาญจักร ลำดับที่สอง นางสาวจารุวรรณ นันตกูลค่ะ
และในลำดับถัดไปนะครับ ผมขอกราบ
มาเป็นประธานในพิธีแจกทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนนักศึกษาสังคมอีกทั้งยังช่วยให้เกิดความคิดที่วิวัฒนาการไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และนอกจากการศึกษาที่เป็นรูปธรรมแล้ว ผู้ที่มีความรู้ควรคู่คุณธรรมด้วย จึงจะจรรโลงสังคมให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ใช้ให้ประโยชน์สูงสุดในการจัดการศึกษา ขอให้นักเรียนจงตระหนักและคำ